ครับผม ยังไม่เลือกยังไม่ได้เลือก
아직 선택 안 했어요.
ยังไม่ได้เลือกนะครับ
머리가 아예 없어요.
มันไม่มีผมเลยอะครับ โอเคนะครับ
เป็ดอยู่ในใจครับเป็ดอยู่ในใจ ครับ
감사합니다. 아주 행복한 커플이에요.
ขอบคุณนะครับ เป็นคู่รักที่ดูมีความสุขนะครับ
ดีนะครับที่คุณจงซอกของผู้ชาย
게스트.
นั่งเฉยๆแต่ว่ากรี๊ดได้นะ เพราะว่าคุณจงซอกจะเดินไปตามเสียงเสียงกรี๊ดตรงไหนดังก็จะเดินไปตรงนั้น